สวัสดีครับผมช่างเริง โมดิฟายซาวด์ นะครับจากร้าน อาร์ ทู เค โมดิฟายซาวด์ นะครับผม คลิปนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับผมมาดูรถ Toyota วีโก้แชมป์ นะครับนี่นะฮะลูกค้าทำมาแล้วนะครับผมนะลูกค้าทำมาแล้วนะครับตัวนี้เป็นชุดสิบนิ้วนะครับ ลูกค้าก็ จะใช้ตู้เดิมนะครับแล้วก็จะให้ผมขึ้นซาวด้านหลังให้นะครับเนื่องจากว่านะครับ power ของเก่านะครับที่เราดูนะฮะ ใช้สองตัวนะครับขับซับอยู่ฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็เสียงกลางอยู่ทางด้านนี้นะฮะ ก็คือ เวลาคนขึ้นลงนะครับจะเหยียบสายนะครับเราจะเห็นว่าดูใกล้ๆฮะเห็นไหม เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ ปัญหาคือ คนขึ้นลงเหยียบสายนะแล้วก็บางทีทำให้สายหลุดมั่งติดติดดับดับต่างๆนะครับแล้วก็ power ตัวนี้นะครับเวลาเลื่อนเบาะก็ติดสายนะฮะ นะครับผมนะลูกค้าก็เลยอยากจะย้าย power นะครับขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ เพิ่ม power อีกหนึ่งตัวนะครับอ่าใส่ นะครับของ เอ คิว นะครับผมนะตัวนี้ใช้ขับแปดนิ้วนะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะใส่แปดนิ้วนะครับ อาร์ ทู เค สี่ดอกนะครับแล้วก็แหลมมัจจุราชอีกสี่ดอก นะครับพร้อมกับงาน acrylic mirror นะครับผมนะตัวนี้เป็นงาน หุ้มหนังนะครับเพราะว่าตัวนี้ ตู้ลูกค้าทำมาแล้วนะครับก็จะหุ้มหนังสีเดิมนะครับก็คือจะเป็นสีครีมนะครับ นี่ครับตัดกับสีครีมอ่อนเข้มสลับไปสลับมานะฮะตัวนี้ก็ยังคงคงเดิมนะครับส่วนตู้นี้ลูกค้าก็ยังเอาไว้อยู่นะครับแล้วก็ไฟก็คงใส่สีฟ้านะครับในงานซาวก็ใส่สีฟ้าเหมือนกัน นะครับนั้นก็ ให้ดูเบื้องหลังนะครับผมนะก่อนที่จะขึ้นงานนะครับแล้วก็พอตอนขึ้นงานนะครับผมก็จะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อเป็นความรู้นะครับเผื่อใครอยากจะลองไปฝึกทำเองนะครับผมนะบางทีเรา มีตู้อยู่แล้วนะครับอยากจะลองฝึกขึ้นงานซาวดูเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นขั้นตอนขั้นตอนให้ดูนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับร้าน อาร์ ทู เค นะครับผมก็คือตรวจสอบได้นะครับงานไม่มีหมกเม็ดนะฮะเราเห็นขั้นตอนการทำงานนะครับทั้ง เป็นวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งนะครับให้ลูกค้าได้ดูนะครับเบื้องหลังการทำงานของตัวเอง นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วนเสียงกลางตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปนะครับแปดนิ้วของ อาร์ ทู เค รุ่นท็อปนะครับสี่ดอกแล้วก็แหลมแหลมจาน อาร์ ทู เค อีกสี่ดอกนะครับส่วนไฟ ก็ ลูกค้าบอกอยากได้สีฟ้ากับสีม่วงนะครับสีฟ้ากับสีชมพู นั่นก็ประมาณนี้นะครับ power ในคันนี้นะครับก็จะใช้อยู่สามตัวนะครับใช้สามตัวนะฮะ แล้วก็ใช้ดันหน้ากระจังนะครับมีหนึ่งตัวใช้ดันหน้ากระจังอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ เอ คิว นะครับก็จะใช้ดันในรถทั้งหมดกลางแปดแหลมแปด นะครับงานก็ประมาณนี้นะนี่ก็คือให้รีวิวให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวพอขึ้นงานเสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูเป็นขั้นตอนอีกทีหนึ่ง นะครับผมนะดูงานประมาณนี้นะฮะอ่าตู้ยังใช้ของเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมนั่นนี่ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับอ่าเผื่อใครสนใจที่จะอยากจะลองทำดูนะครับโอเคนะครับนี่ก็รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับผมนะเผื่อใครอยากจะลองฝึกทำดูนะครับก็ทำตามอ่าเป็นขั้นเป็นตอนไปได้นะครับผมนะยังไงก็ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ